สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ ตรงกับวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้คุณเปลวให้หัวข้ออย่างนี้ครับบอกว่าข้อมูลสุ่ม งบแตงโม เริ่มต้นอย่างนี้ครับ แม่พวก3นิ้วที่ไปยกป้ายอยู่หน้าสถานทูตรัสเซียเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ต้องตั้งชื่ออย่างนี้ครับต้องตั้งชื่อว่าเป็นแก๊งหมาจะเกิดชิงหมาเกิดจริงๆช่างไม่รู้หนักรู้เบาอะไรเอาเสียเลย เขาจ้างใช้หลอกใช้ให้ทำยังไงเพื่อให้เกิดภาพเกิดเรื่องขึ้นมา ในความเป็นประเทศเนี่ยก็เสือกแส่ทำตามเข้าไปนะครับโดยที่ไม่เดียงสาเลยว่าที่แส่ที่เสือกเนี่ยมันมีแต่เสียครับไม่ได้เป็นผลดีต่อภาพรวมของบ้านเมืองเลยสักนิดเดียว แต่นั่นก็จะว่าพวกบ้าใบ้ขาประจำก็น่าจะได้นะครับแต่อย่างนายพิธานี่สิ นายพิธานี่เป็นหัวหน้าพรรค เป็นรุ่นใหม่ทำไมไร้วุฒิภาวะอย่างนั้นล่ะครับหรือว่าเรื่องของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยแยกแยะไม่ออกเลยนะครับว่าควรจะแสดงความเห็นต่อสาธารณะหรือไม่ควรที่จะแสดงความเห็นมากน้อยขนาดไหน ไปโพสต์ได้ยังไงครับ โพสต์ว่าอย่างนี้ครับบอกว่าผมเนี่ยขอเรียกร้องให้รัสเซียถอนกำลังทหารจากยูเครนในทันทีอย่างไม่มีเงื่อนไข โพสต์อย่างนี้แหละครับ คงนึกว่าเท่มั้งครับ รุ่นใหม่มันต้องโชว์งั่งอย่างนั้นละสิท่า นี่ถ้าแค่เป็นนายพิธาซึ่งเป็นหลานนายผดุงเป็นบ่าวทักษิณเนี่ยโพสต์ข้อความอย่างนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่นี่พวกที่ถือข้างถือฝ่ายเนี่ยเขาก็จะฉกฉวยเอาไปอ้างอิง ในทำนองว่าสมาชิกรัฐสภาไทยเนี่ยเรียกร้องให้รัสเซียถอนกำลังออกจากยูเครน มันจะเรียกรังวัดในภาพรวมของสถาบันนิติบัญญัตินะครับซึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้องครับ เพราะนั่นเนี่ยก็แค่ overaction เฉพาะตัวของนายพิธาซึ่งเป็นรุ่นใหม่ทาสตะวันตกเท่านั้นแหละครับ กรณีของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยไม่ต้องบ้าไปตามข่าวตะวันตกเป่าตูดถึงขั้นที่ว่าสงครามโลกครั้งที่3จะเกิดแล้วหรอกนะครับมันไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับแค่ปูตินเนี่ยเขาเบิร์ดกะโหลกสั่งสอนเซเลนสกี้ดาวตลกยูเครนก็เท่านั้นแหละครับว่าทีหลังอ่ะอย่าทะลึ่ง เปิดประตูให้สหรัฐเนี่ยขนทหารขนนิวเคลียร์ แล้วก็เข้ามาใช้ยูเครนเนี่ยเป็นฐานในการจ่อคอหอยรัสเซียอย่างที่ลับๆล่อๆทำกันอยู่ตอนนี้มันก็แค่นั้นแหละครับ เซเลนสกี้เนี่ยโหโนแล้วก็ตะโกนให้ลูกพี่มาช่วยแล้วหน้าไหนนะครับใครจะกล้าแหยมมาช่วยบ้างล่ะครับ จะกล้ากับรัสเซียล่ะครับ เห็นทั้งสหรัฐเห็นทั้งยุโรปเห็นทั้งอีโต้นาโต้เนี่ยวิ่งเข้ารั้วบ้านตัวเองเป็นนกไนติงเกล เห่าในกรงเจ้ยแจ้วอยู่แค่นั้นแหละครับมันไม่มีหรอกครับสงครามโลกอะไรนั่นน่ะ ขนาดสหรัฐกับยุโรปเนี่ยยังไม่กล้าสหบาทาหมาหมู่กับรัสเซียเลย แล้วแค่ยูเครนเนี่ยซึ่งเด็กในบ้านเก่าของรัสเซียเนี่ยจะหือขึ้นเหรอครับ เดี๋ยวก็หายซ่ากันละครับ ไอ้ที่บอกว่ารัสเซียจะบุกถึงขั้นยึดประเทศเป็นเมืองขึ้นอย่างที่ฝรั่งเศสกับอังกฤษทำในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่เสลอทำกันแล้วครับในยุคนี้ไม่มีหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็นประเทศเล็กๆรักสงบอย่างเรา สะสมมิตรดีกว่าครับอย่าสะสมศัตรูครับดูเขาก็พอแล้ว ถ้าอยากจะถือหางอยากจะถือข้างไหนก็ถือเงียบๆอยู่ในหน้าอยู่ในใจไม่ต้องตะโกนโพธนาชนิดเอาประเทศไทยเนี่ยไปเป็นใบเซอร์หรอกนะครับ สนใจเรื่องนี้ดีกว่าครับ เรื่องของดาราสาวแตงโมซึ่งตกจากเรือสปีดโบ๊ทล่องเจ้าพระยาแล้วก็จมหายไปตั้งแต่คืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์จนถึงบ่ายจนถึงค่ำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ก็ยังหาตัวเธอไม่เจอเนี่ยนะครับ นี่ก็วันที่ 26 กุมภาพันธ์เข้าไปแล้วเนี่ย เจอหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ที่หยิบมาคุยไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะเห็นว่าเรื่องนี้ยึดพื้นที่ข่าวไปเรียบร้อยแล้วแสดงว่าคนเขาสนใจครับ ผมก็ดูตามที่เขาโพสต์กัน ดูตามที่เขารายงานข่าวตามเว็บต่างๆพบว่ามันมีอยู่บางประเด็นที่น่าจะนำมาเมาส์กันนะครับ ขอเก็บความข่าวจากผู้จัดการออนไลน์มาเป็นสารตั้งต้นดังนี้ก็แล้วกันนะครับเปิดไทม์ไลน์แตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางเจ้าพระยา เริ่มที่ประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง 24 กุมภาพันธ์ 65 ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรี มูลนิธิร่วมกตัญญูได้รับแจ้งหญิงสาวตกน้ำสูญหายบริเวณใกล้เคียงกับท่าเรือพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรี จากนั้นครับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยเนี่ยได้ร่วมตรวจสอบบริเวณจุดดังกล่าวนะครับก็พบเรือสปีดโบ๊ทลำหนึ่งมีผู้ชายผู้หญิงอยู่ 3-4 คนเนี่ยกำลังล่องเรือตามหาผู้สูญหายอยู่ ต่อมาครับตอนนั้นเนี่ยบีมสรัญยูพร้อมกับเพื่อนๆเนี่ยก็มาร่วมล่องเรือค้นหาด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีรายละเอียดนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยเข้ามาได้ยังไงกัน ถัดมาครับระบุว่าบนเรือเกิดเหตุมีทั้งหมด6คนชาย3คนหญิง3คนเรือออกจากสะพานสังฮีแล้วก็มุ่งหน้าไปจังหวัดนนทบุรี แตงโมเนี่ยนั่งอยู่ท้ายเรือแล้วก็ตกเรือไปช่วงเวลาประมาณสัก4 ทุ่มนะครับทีนี้พอวกเรือไปหาเนี่ยก็ไม่เจอ ก็มีการยืนยันว่าเธอเนี่ยใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ว่ายน้ำเป็นอีกต่างหาก หลังจากนั้นครับมารดาแล้วก็พี่ชายของเธอเนี่ยก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุด้วยนะครับ ต่อมาตี 4ครับหลังเกิดเหตุประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็มีนักประดาน้ำ30 กว่านายเนี่ยลงน้ำแล้วก็ค้นหาแต่ก็ยังไม่เจอ หลังจากนั้นมีการยืนยันว่าคนที่อยู่บนเรือ2คนเนี่ยก็คือผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมที่ชื่อว่ากระติกกับแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อว่าเบิร์ต ต่อมาแฟนหนุ่มก็โพสต์อินสตาแกรมระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตามหาตัวแฟนสาวอยู่นะครับว่าเธออยู่ไหนทุกคนเขาเป็นห่วงมากๆนะ ก่อนจะมีรายงานว่าในเวลาต่อมาทั้งหมดรวมถึงเรือที่เกิดเหตุเนี่ยได้ออกไปจากจุดที่เกิดเหตุ จากนั้น 4:25 น.ทีมงานของแตงโมก็ต่อสายคุยกับแม่แตงโมแล้วก็บอกให้คุณแม่เนี่ยออกจากท่าเรือจุดที่ค้นหาโดยส่งรถมารับและบอกให้คุณแม่งดให้สัมภาษณ์กับสื่อ จากนั้นครับชาวเน็ตเองก็เริ่มตั้งข้อสงสัยนะครับว่าทำไมถึงตอนนี้เนี่ยคนใกล้ตัวถึงไม่ออกมาให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลย แล้วก็จนถึงตอนนี้คือเวลา 10 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ก็ยังคงตามหาตัวนักแสดงหญิงคนนี้อยู่นะครับ สรุปความคืออย่างนี้ครับ แตงโมเนี่ยล่องเรือไปกับเพื่อนรวมทั้งหมด6คนแล้วแตงโมก็พลัดตกน้ำและทุกฝ่ายก็มาช่วยกันงมหาทั้งวันทั้งคืนแต่ก็ไม่พบ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นแรกที่จะต้องพิจารณานะครับก็คือว่าดาราสาวแตงโมเนี่ยตกเรือจมหายไปนั้นยังไม่มีใครเป็นตัวตนยืนยันอย่างเป็นทางการว่าจริงหรือไม่จริง เป็นแค่ข่าวว่าเขาบอกและเขาคนนั้นคือใครก็ไม่มีใครยืนยันตัวตนทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ไม่ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยได้มีการสอบถามมีการสอบปากคำข้อเท็จจริงจากคนร่วมอยู่ในเหตุการณ์ทั้ง6คนนั้นแต่อย่างใด หมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่าที่ประดาน้ำและใครต่อใครออกค้นหาเนี่ย ค้นหาแค่เขาบอกเท่านั้นนะครับ โดยยังหาคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ยืนยันไม่ได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงหรือไม่จริง ทีนี้ตามไทม์ไลน์เนี่ยก็มีรายงาน ว่า ซึ่งก็ไม่ทราบว่าตัวตนเป็นใครนะครับเขาบอกว่าแตงโมเนี่ยสวมเสื้อชูชีพแล้วก็ว่ายน้ำเป็นด้วยซึ่งถ้าเกิดเป็นจริงตามนั้นเนี่ยการดำน้ำค้นหามันก็ไม่มีประโยชน์สิครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาครับเป็นข้อสังเกตนะครับว่าเมื่อคนตกน้ำหายไปเนี่ยทำไมคนในเรืออีก5คนจึงไม่ไปแจ้งความตำรวจ ทั้งตำรวจก็รู้แล้วก็ไม่นำตัวคนในเรือทั้ง5เนี่ยไปสอบถามให้ได้ความชัดเจนถึงเหตุการณ์ว่าใครเป็นคนขับเรือเรือเป็นของใครมีใบอนุญาตไหมไปไหนกันมาไปทำอะไรกันในเรือสวมเสื้อชูชีพกันทุกคนไหมพลัดตกน้ำได้อย่างไรและทุกคนเห็นหรือเห็นแค่บางคน ก็ ยังไม่มีใครยืนยันเหตุการณ์จริงเลย แต่นี่แหละครับทั้งทุกคนแล้วก็ทุกฝ่ายเนี่ยก็ปักใจแล้วนะครับว่าดาราสาวแตงโมเนี่ยตกน้ำจมหายไปด้วยความหวังว่าจะช่วยเหลือกันก็งมหากันทั้งวันทั้งคืนเรียกว่างมหาโดยที่ไม่มีข้อมูลยืนยันแน่ชัดสักอย่างหนึ่ง บีมสรัญยูประชากฤษหนึ่งในทีมค้นหาโพสต์ Facebook อย่างนี้ครับบอกว่า เบื้องต้นเนี่ยได้รับแจ้งทางไลน์และการโทรของพี่โบโทรอ้ำบีมแล้วก็ชาชาก็เลยตามไปสมทบปูพรมพื้นที่หานานกว่า4ชั่วโมงด้วยกันจากสะพานพระราม7ถึงสะพานเจษฎาบดินทร์ทั้งสองฝั่งน้ำไม่พบร่างของแตงโมแต่อย่างใด นี่แหละครับ โพสต์อย่างนี้เนี่ยแสดงว่าโบบีมชาชาไลน์แจ้งข่าวเพื่อนๆเพื่อนๆก็เชื่อตามนั้นแล้วก็ออกค้นหาแต่ว่าทั้ง3คนเนี่ย ตำรวจก็ยังไม่เรียกไปสอบถามข้อเท็จจริงแต่อย่างใดนะครับ อีกคนนะครับนายปิยลักษณ์ถิ่นแก้วซึ่งเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ให้สัมภาษณ์เมื่อตอนบ่ายวันนี้นะครับบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าในวันนี้เนี่ยข้อมูลส่วนหนึ่งที่เราได้รับมาต้องเรียกว่างมเข็มนะครับข้อมูลเนี่ยเป็นลักษณะข้อมูลสุ่ม ให้การอย่างเดียวว่ากลางแม่น้ำเห็นจริงๆและตอนที่เห็นเนี่ย ถ้าไม่มาตามทีมไปช่วยแล้ววนเรือกลับไปคิดว่าโอกาสน่าจะมีอยู่นะครับ แต่มาให้การกับทางทีมช่วยเหลือว่าอยู่ตรงกลางๆตกอยู่ตรงกลางขอความช่วยเหลือแล้วจริงๆคุณอยู่บนเรือมันอยู่ใกล้กว่าคนที่อยู่ริมฝั่งด้วยซ้ำไปถ้าเกิดบนเรือเข้าไปช่วยเหลือเองเนี่ยโอกาสก็น่าจะมีมากกว่า นี่แหละครับเขาให้สัมภาษณ์ว่าอย่างนี้ ทีนี้ก็ชัดเจนขึ้นนะครับว่าที่มีการระดมแทบปิดแม่น้ำเจ้าพระยาค้นหาดาราแตงโมนั้นเนี่ยเป็นการค้นหาด้วยข้อมูลสุ่ม และด้วยข้อมูลสุ่มนี้แหละครับเท่ากับว่ากำลังงมเข็มในเจ้าพระยา ผมว่านะกรณีนี้เนี่ย ตำรวจท้องที่เนี่ยละหลวมเกินไปหรือเปล่าคือแทนที่จะค้นหาข้อมูลจากปากคำให้แน่ชัดว่าตกน้ำจริงตกตรงจุดไหนตำรวจกลับไม่ทำตรงนั้นปล่อยให้ทุกฝ่ายเนี่ยใช้ความหวังดีไปงมเข็มในเจ้าพระยาด้วยข้อมูลปากต่อปาก โดยที่ไม่มีการสอบสวนทวนความให้แน่ชัดก่อนเลย ข้ามวันข้ามคืนเนี่ยก็ยังไม่เอาตัวคนร่วมเหตุการณ์มาสอบมายืนยันเหตุการณ์แล้วนำตัวไปชี้จุดกลับปล่อยให้งมเจ้าพระยากันแบบเดาสุ่มอย่างนี้ก็ ไหนบอกว่าแตงโมสวมชูชีพไงครับ ไหนบอกว่าแตงโมว่ายน้ำเป็นไงครับ จากข้อมูลเนี่ยเขาว่าทั้งนั้นเลย เขาว่าเธอเนี่ยอาจจะว่ายน้ำขึ้นฝั่งแล้วก็แอบไปนอนหัวเราะอยู่ที่ไหนแล้วก็ได้ตอนนี้หรือว่าเชื่อตามที่สมมุติฐานกันเองในใจถึงได้งมหากันทั้งวันทั้งคืนขนาดนั้นเนี่ยนะครับ นี่แหละครับ คุณเปลก็เลยสรุปอย่างนี้ครับบอกว่านี่คือตัวอย่างของการรบโดยไม่มีข้อมูลมันก็จะออก มางุมมางาราแบบนี้แหละครับ